นัดรับเหรียญเทรดดอลลาร์ทั้งหมดสองเหรียญด้วยกันนะครับ นัดรับที่ปั๊มปตท.อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งเหรียญพวกนี้เนี่ย สลามสวัสดี เอฟ ซี นะครับวันนี้เนี่ยผมจะไปนัดรับเหรียญที่ปั๊มปตท.อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ วันนี้นัดรับเหรียญเทรดดอลลาร์ทั้งหมดสองเหรียญด้วยกันนะครับ นัดรับที่ปั๊มปตท.อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งเหรียญพวกนี้เนี่ย ราคาดีครับขายง่ายนะครับ และก็เจอง่ายด้วยนะครับ ฝนๆแบบนี้ก็หาเงินมา ของโบราณมาขายผมได้เลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยผมรับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท ก็รับเงินสดกลับบ้านไปเลยนะครับ พวกเนื้อเงินเนี่ยผมจะฝากตลอดเลยนะครับ ว่าห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับ ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ แล้วก็ถ้าจะมาขายร้านผมเนี่ยขายให้ฟรีครับ ไม่ต้องทำใบรับรอง ไม่ต้องทำใบประกันสินค้านะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ทั้งหมดสองเหรียญด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ บางคนก็อาจจะเรียกว่าเหรียญเฮลล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้เนี่ยผมรับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ เหรียญพวกนี้เนี่ยผมจะฝากตลอดเลยนะครับว่าห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับ ไม่งั้นราคาตกได้นะครับถ้าเจอดำๆแบบนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยครับ อย่าไปขัดอย่าไปล้างไม่งั้นราคาจะตกได้นะครับ ส่วนใครที่จะมาขายของร้านผมเนี่ยไม่ต้องมีใบรับรอง ไม่ต้องมีค่าใบเซอร์ ไม่ต้องมีค่าใบประกันสินค้าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถส่งรูปมาขาย หรือว่าจะประเมินราคาก็ให้ฟรีไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าร้านไหนเนี่ยเรียกเก็บค่าใบรับรองค่าใบประกันสินค้าอะไรแบบนั้นนะฮะ แสดงว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้นะครับ เขาอาจจะหลอกเราเนี่ยอาจจะตีราคาพวกนี้แพงๆครับ อย่างเช่นถ้าสองเหรียญแบบนี้เขาอาจจะตีราคา ห้าหมื่น หรือว่าหลักแสนก็เลยทีเดียวนะครับ เพื่ออะไรครับเขาตีราคาแพงๆ เพื่อที่หลอก อาจจะให้เราเนี่ยไปขายของให้เขา แต่ว่าต้อง เสียค่าใช้จ่ายก่อนนะครับประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท อันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถของเขา บางทีเขาอาจจะบอกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บ้าง เจ็ดร้อยห้าสิบ บ้าง อะไรประมาณนี้ นะฮะ พอเราโอนเงินไปเนี่ยเขาอาจจะบล็อกเราได้ เราก็เสียเงินไปเปล่าๆเลยครับ จากที่จะได้เงินก็กลับกลายเป็นไปเสียเงินให้เขานะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ นี่อย่างที่ไหนเราจะขายของเราก็ได้เงินนะครับทำไมเราต้องไปเสียเงินให้กับเขานะครับ อันนี้ก็คือ เพจผมนี่จะฝากตลอดเลยนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับ เหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่ สอง ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมี สาม ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับ เหรียญ เหรียญสเปนเนี่ยอายุ สองร้อย กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส สาม คาร์ลอส สี่ พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ